การใส่ปุ๋ยภายใต้การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้ง ถือเป็นอีกองค์ความรู้ที่สำคัญในการนำไปสู่ความสำเร็จ และมีองค์ประกอบสำคัญที่ต้องรู้ คือ
ชนิดดินกับการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งนะคะมีความสัมพันธ์กันค่ะ ในกรณีที่ดินเป็นดินเหนียวเนี่ยการปล่อยให้ดินแห้งเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลานานมากกว่าดินที่เป็นดินทรายหรือว่าดินที่เป็นเนื้อหยาบนะคะซึ่งระยะเวลาในการปล่อยให้ดินนาแห้งเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆก็จะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของข้าวด้วยค่ะ เทคนิคในการใส่ปุ๋ยนะคะกับการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งซึ่งอย่างแรกเนี่ยถูกสูตรถูกอัตราเราจะทำให้มันถูกได้อย่างไรนะคะนั่นก็คือเราจะต้องมีการวิเคราะห์ดินก่อนที่เราจะปลูกพืชหรือว่าก่อนที่เราจะทำการใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะสามารถรู้ได้ว่าณขณะนั้นๆดินของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีปริมาณธาตุอาหารในดินมากน้อยแค่ไหนส่วนอย่างที่สองนะคะก็คือถูกเวลาถูกเวลาอย่างไรนะคะก็คือให้ปุ๋ยในช่วงเวลาที่พืชมีความต้องการตามแต่ระยะเวลาในการเจริญเติบโตของเขานะคะขั้นที่สามลำดับสุดท้ายนะคะหัวใจดวงสุดท้ายนี่ก็คือถูกจุดค่ะถูกจุดคือถูกบริเวณนะคะเพื่อให้รากข้าวเนี่ยสามารถนำธาตุอาหารไปใช้ได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะ หลักการง่ายๆค่ะการทำแบบ เอ ดับเบิลยู ดี นั่นก็คือเอ่อเราจะต้องเตรียมแปลงของเราเตรียมดินของเราให้มีความชื้นหรือว่ามีการขังน้ำซะก่อนก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยนะคะโดยเราอาจจะนำน้ำเข้าแปลงนาสักประมาณ ห้าถึงสิบ เซนก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยสักประมาณ สองถึงสาม วันก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้เขาเหมาะสมในการใช้ธาตุอาหารนะคะก็เราจะไม่แนะนำนะคะให้หว่านปุ๋ยไปก่อนแล้วค่อยให้น้ำเนื่องจากว่ามันมีธาตุอาหารบางชนิดค่ะอย่างเช่นธาตุไนโตรเจนเนี่ยที่เขาจะมีความอ่อนไหวกับแสงแดดหรือว่าอุณหภูมิมากการที่เราให้ไปก่อนเนี่ยแล้วก็กว่าจะผันน้ำเข้าแปลงนาเนี่ยอาจจะทำให้ไนโตรเจนเนี่ยถูกการระเหยหรือว่าสูญเสียในชั้นบรรยากาศไปได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องนำมาพิจารณาเนี่ยก็คือลักษณะของพื้นที่ของแปลงนาเรานะคะว่าเขามีลักษณะเป็นดินทรายจัดหรือเปล่าหรือว่าเป็นดินมีปัญหาอื่นๆหรือเปล่าอย่างเช่นดินเค็มนะคะการที่ทำให้เปียกสลับแห้งอะค่ะเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวเปียกมันจะเป็นเหมือนเป็นการชักนำให้เกลือที่อยู่ใต้ดินเนี่ยถูกดึงขึ้นมาอยู่บริเวณผิวดินหรือบริเวณรากพืชซึ่งตรงนี้อาจจะทำอันตรายต่อพืชได้กรณีที่สองนะคะก็คือเอ่อเราจะต้องสามารถที่จะควบคุมน้ำภายในแปลงนาของเราได้นะคะมีระบบชลประทานนะคะหรือมีแหล่งน้ำที่เราสามารถทำการผันน้ำเข้าออกได้โดยที่ไม่รบกวนหรือไม่ลำบากจนเกินไปค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเทคนิคการใส่ปุ๋ยภายใต้การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งที่กรมการข้าวขอบอกกล่าวเพื่อสร้างความสำเร็จให้เกษตรกรได้อย่างยั่งยืน